同学们好，你们好吗？สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องต้งวู่ ต้งวู่ก็คือชื่อของสัตว์ชนิดต่างๆ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปฟังคลิปนะคะ ในนั้นเขาจะสอนเกี่ยวกับชื่อของสัตว์ชนิดต่างๆ เด็กๆ คนไหนชอบสัตว์ชนิดไหนจำไว้ด้วยนะคะว่าสัตว์ชนิดนั้นเขาเรียกชื่อว่าอย่างไรนะคะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคนะคะ การถามตอบความชอบของสัตว์ชนิดต่างๆกัน你们准备好了吗？准备好了，我们来学动物。
วันนี้เหล่าชื่อจะพานักเรียนทุกคนไปสวนสัตว์กันนะคะ你们准备好了没有啊？嗯，那我们一起去吧。สัตว์มากมายที่เรามองเห็นอยู่นั้น ตัวใหญ่นั้นช้างที่เขาเรียกว่าตาเสี่ยง และมีน้องจูเจ้าหมูอ้วนข้างๆกัน และเมาที่แปลว่าน้องแมว ลิ้นช่วงช่วงนั้นคือช่องเมาอีอีแล้วมีเจ้าหมาเกาอยู่ข้างข้างหน้า และมี狮子สิงโตผู้น่ากลัว มีกี่ตัวนั้นอย่านับเลย มียูเจ้าป้าไว้เวียนวง老鼠ผู้ซุกซน水牛น้องควาย จีไก่ยาเป็ดมาเจอกัน ทุกคนชอบสัตว์อะไรกันหรอ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ทีนะเธอ你喜欢什么动物？什么动物？你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪。แล้ว你呢？喜欢什么动物呢？คนดีเดินมาเรื่อยๆแล้วเราจะเจอชงหมี และมีนิ้ววัวและนั่นแกะเจ้ายาง และมีเสืองูนิ้วนกที่โบยบิน 老虎เจ้าเสือหน้าเหมือนแมว มียูเจ้าป้าไว้เวียนวง老鼠ผู้ซุกซน水牛น้องควาย จีไก่ยาเป็ดมาเจอกัน ทุกคนชอบสัตว์อะไรกันหรอ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ทีปาดีดาปีดาปาปาดีดีดา ปาปาดีดาดีดาปาปาดีดีดา โอ้ ฮ่า 你喜欢什么动物？什么动物？你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪。老你呢？喜欢什么动物呢？肯定。什么动物？耶！你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪。老你呢？喜欢什么动物呢？肯定。啦啦啦啦，啦啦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 啦，啦啦啦啦，啦啦啦啦。แล้วนี่呢喜欢什么动物呢？คนดี
复习生词。大象、猪、猫、熊猫、狗、狮子、鱼、老鼠、水牛、鸡、鸭、虫、牛、羊、蛇、鸟、老虎。你喜欢什么动物？你喜欢什么动物？我喜欢大象。我喜欢大象。我喜欢猪。我喜欢猪。我喜欢猫。我喜欢猫。谢谢大家，拜拜。
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หนูๆได้ฟังคลิปไปแล้วนะคะ ในนั้นสอนเกี่ยวกับชื่อชนิดสัตว์หลายชนิดเลย ใครชอบอะไรกันบ้างคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาฝึกให้นักเรียนนะคะ พูดเกี่ยวกับประโยคการถามถึงความชอบนะคะ ลองฝึกพูดตามนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะถามเขาว่า เธอชอบสัตว์อะไรนะคะ เราจะต้องพูดว่า你喜欢什么动物你喜欢什么动物你นะคะเป็นสรรพนามนะคะ มีความหมายว่าคุณหรือเธอนะคะ สามารถแปลได้ว่าคุณหรือเธอก็ได้ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ喜欢นะคะเป็นกริยานะคะ มีความหมายว่าชอบนั่นเองค่ะ你喜欢แปลว่าเธอชอบ什么มีความหมายว่าอะไร เธอชอบอะไร ใช่เปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ เราจะต้องบอกว่า你喜欢什么动物动物ก็คือสัตว์นั่นเองนะคะ เราพูดให้เป็นประโยคติดกันว่า你喜欢什么动物你喜欢什么动物มีความหมายเป็นภาษาไทยว่าเธอชอบสัตว์อะไร你喜欢什么动物เธอชอบสัตว์อะไร จำให้ดีนะคะเด็กๆ เมื่อกี้เราได้เรียนรู้ประโยคการถามไปแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประโยคคำตอบกันดีกว่าค่ะ ประโยคคำตอบนะคะ เมื่อเขาถามว่า你喜欢什么动物ใช่ไหมคะ ถามด้วยหนีนะคะ เราจะตอบด้วยสรรพนามที่แทนตัวเราเองว่า我我ก็คือฉันนะคะ我喜欢我喜欢喜欢คือ คืออะไรคะ ชอบค่ะ我喜欢พูดติดกันแปลว่า ฉันชอบ ชอบสัตว์ชนิดใดเอ่ย ก็เติมชื่อเข้าไป เช่น我喜欢鱼ฉันชอบปลา หรือ我喜欢鸟ฉันชอบนก我喜欢蛇ฉันชอบงู หรือ我喜欢大象ฉันชอบช้าง我喜欢猫ฉันชอบแมว我喜欢狗ฉันชอบสุนัข นักเรียนลองฝึกพูดนะคะว่าตัวเองชอบสิ่งใด我喜欢แล้วตามด้วยชื่อของสัตว์ชนิดที่เราชอบนั่นเองค่ะ ฝึกพูดให้ดีนะคะ我喜欢แล้วตามด้วยชื่อสัตว์ชนิดที่เราชอบจำให้ดีนะคะเด็กๆ และกิจกรรมที่ครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ วาดภาพชนิดสัตว์ที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็เขียนเป็นประโยคภาษาจีนว่า ฉันชอบสัตว์ชนิดใดใต้ภาพนะคะ อย่างตัวอย่างเช่น คุณครูชอบหมีแพนด้าใช่ไหมคะ คุณครูก็วาดรูปหมีแพนด้าระบายสีให้สวยงาม จากนั้นครูก็เขียนประโยคใต้ภาพว่า我喜欢熊猫熊猫หมายถึงหมีแพนด้าใช่ไหมคะ我喜欢ฉันชอบ熊猫หมีแพนด้า我喜欢熊猫ฉันชอบหมีแพนด้าค่ะ แค่นี้เองค่ะนักเรียน บางคนอาจจะชอบแมว สุนัขหรือปลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็วาดรูปตามที่เราชอบ สมมุติวาดรูปปลา หนูชอบปลาใช่ไหมคะ หนูก็เขียนประโยคใต้ภาพว่า我喜欢鱼แปลเป็นภาษาไทยว่าฉันชอบปลา เพียงแค่ประโยคเดียวแค่นี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูหวังว่าความรู้ที่ครูนำมาฝากในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนและสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ นักเรียนสามารถฝึกพูดในการถามและก็ตอบนะคะ ให้ผู้ปกครองฟังก็ได้ค่ะ ชิ้นงานที่ทำนะคะให้ทำลงในสมุดนะคะ หรือไม่ก็ในกระดาษนะคะ ในกรณีที่ไม่มีสมุดวิชาภาษาจีนนะคะ แล้วก็เอานำมาส่งคุณครูในวันที่เจอกันตอนมาโรงเรียนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆ ออกไปข้างนอกอย่าลืมนะคะ สวมใส่แมสทุกครั้ง กลับมาล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ นักเรียนทุกคน ใจเจียนค่ะ
สัตว์มากมายที่เรามองเห็นอยู่นั้น ตัวใหญ่นั้นช้างที่เขาเรียกว่าตาเสี่ยง และมีน้องจูเจ้าหมูอ้วนข้างๆกัน และเมาที่แปลว่าน้องแมว ช่วงช่วงนั้นคือช่องเมาอีอีแล้วมีเจ้าหมาเกาอยู่ข้างข้างนั้น และมี狮子สิงโตผู้น่ากลัว มีกี่ตัวนั้นอย่านับเลย มียูเจ้าป้าไว้เวียนวง老鼠ผู้ซุกซน水牛น้องควาย จีไก่ยาเป็ดมาเจอกัน ทุกคนชอบสัตว์อะไรกันหรอ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ทีนะเธอ你喜欢什么动物？什么动物？你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪。แล้ว你呢？喜欢什么动物呢？คนดี เดินมาเรื่อยๆ แล้วเราจะเจอชงมี และมีนิ้ววัวและนั่นแกะเจ้ายาง และมีเสืองูนิ้วนกที่บอยบิน เราหูเจ้าเสือหน้าเหมือนแมว มียูเจ้าป้าไว้เวียนวง老鼠ผู้ซุกซน水牛น้องควาย จีไก่ยาเป็ดมาเจอกัน ทุกคนชอบสัตว์อะไรกันหรอ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ที ปาดีดาปีดาปาปาดีดีดา ปาปาดีดาดีดาปาปาดีดีดา โอ้ 哈，你喜欢什么动物？什么动物？你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪，แล้ว你呢？喜欢什么呢？肯定。什么动物？耶，你喜欢什么动物？告诉我。我喜欢猫，我喜欢猪。แล้ว你呢？喜欢什么动物呢？肯定。啦啦啦啦啦。啦啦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 啦，啦啦啦啦，啦啦啦啦。แล้ว你呢？喜欢什么动物呢？คนดี。